พี่น้องครับ ผมมาปราศัยที่นี่หลายรอบแล้วสามเหลี่ยมทุ่งนาเชยจันทบุรีจำได้ดีสลักอยู่ในหัวใจตลอดมาอดีตที่ผ่านมาเนี่ยไม่รู้เป็นยังไงครับมาปราศัยที่นี่กลับไปสักพักติดคุกทุกที แต่คราวนี้พิเศษแล้ว หมดวาระหมดเวลาแบบนั้นแล้วเนื่องจากว่าไปที่ไหนคนไทยทั้งบ้านทั้งเมืองเขาไม่เอาเผด็จการเขาจะเอาแต่ฝ่ายประชาธิปไตยทั้งนั้นแล้ว ยุคสมัยแห่งการต่อสู้ที่เหนื่อยยากของประชาชนมันผ่านพ้น มันมาถึงเวลา ที่ประชาชนไม่ต้องเดินไม่ต้องกินไม่ต้องนอนกลางถนนแค่เดินเข้าคูหากาเบอร์29กาผู้สมัครพรรคเพื่อไทยเท่านี้ก็เปลี่ยนแปลงบ้านเมืองเดินหน้าประชาธิปไตยได้ สำหรับพลเอกประยุทธ์สำหรับพลเอกประวิตรและพวก ท่านอย่าได้อาวลัยอาวรณ์ใดๆอีกเลยครับ9 ปีผ่านมามันเจ็บปวดเกินพอแล้วกรวดน้ำคว่ำขันไปเถอะ ผมไปปักใต้ปราศัยสงขลาปราศัยนครศรีธรรมราชปราศัยภูเก็ตพังงา ได้ความหมายได้ความรู้สึกเดียวกันเลยครับ ก็คือเขาบอกว่าเอียนเต็มที ถามว่ารู้สึกเอียนพลเอกประยุทธ์เนี่ยเทียบได้กับอะไร ถ้ามาจันทบุรีก็ต้องบอกว่าท่านลองแกะทุเรียนหมอนทองกินติดต่อกันสัก9 เม็ดสิครับเอียนประมาณนั้นเลยครับประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย คือ อยากแค่ไหนก็ยัดต่อไปไม่ไหว เพราะลำบาก เพราะเจ็บปวด เพราะเป็นหนี้ไม่เห็นอนาคต ดังนั้นท่านจึงต้องการรัฐบาลชุดใหม่ แต่ถ้าต้องการรัฐบาลชุดใหม่ต้องเอาชนะเขาให้ได้เด็ดขาด เพราะเขาตั้งสวไว้250 คนคอยที่จะยกมือให้ประยุทธ์อยู่ตลอดเวลาและถ้าจะชนะเขาได้เด็ดขาดมีพรรคเดียวที่จะทำได้เกินครึ่งคือเพื่อไทยเท่านั้นครับนี่คือความจริง การประกาศเป้าหมายแลนสไลด์เพื่อไทยเกินครึ่ง มันไม่ใช่เป็นการประกาศภาพฝัน มันไม่ใช่เป็นการประกาศ สิ่งที่ไกลเกินเอื้อม เพราะ พรรคเพื่อไทย เคยทำสถิติแลนสไลด์มาแล้ว ไม่ว่าจะเมื่อปี 48 377 จาก 500 ที่นั่ง ปี 54 265 จาก 500 ที่นั่ง แล้วนับอะไรกับปีนี้ที่ประชาชนเจ็บปวดมา 9 ปีมันจะไม่ได้ 310 จาก 500 ที่นั่ง พี่น้องที่เคารพ แต่ถ้ามันจะได้จริงๆเนี่ย มันจะพลาดไม่ได้ แม้แต่สักเม็ดสักเขตนะครับ พื้นที่ภาคตะวันออกไล่ตั้งแต่ฉะเชิงเทราชลบุรีจันทบุรีจังหวัดตราด ที่จริงอะ สัญญาณความเปลี่ยนแปลงมันก็พอมีอยู่แล้วคราวที่แล้วผมลงสมัคร พรรคไทยรักษาชาติ มาหาพี่น้องจันทบุรีอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าเดินไปไม่ถึงวันลงคะแนน ดังนั้นใครที่ตั้งใจกาไทยรักษาชาติคราวที่แล้วอันไว้แล้วกาเพื่อไทยคราวนี้แหละครับ เรามาตามหารักเก่าของเรา เพราะเราเคยอยู่กันมา เคยเคียงข้างกันมา และพี่น้องก็ตั้งใจจะกาอยู่แล้ว พี่น้องครับ พอพูดถึงไทยรักษาชาติหลายคนก็เลยกังวล ว่าณัฐวุฒิกาเพื่อไทยคราวนี้ พอเขาเห็นว่ากระแสดีเขาเห็นว่าจะชนะแน่ เขาจะยุบพรรคซะอีกไหม กาไปแล้วเขายุบทิ้งจะทำยังไง เอาอย่างนี้ก่อนพี่น้องฟันธง ขณะนี้เหลือเวลา10 วันจะถึงวันเลือกตั้ง ถ้าจะมีการยุบพรรคจริงไม่มีทางยุบทันไปถึงวันเลือกตั้งแน่ๆสบายๆ ทีนี้ ปัญหาต่อมา แล้วถ้าเขาปล่อยให้เลือกตั้ง พอเห็นว่าเราได้มาก เห็นว่าเราแลนสไลด์ จะยุบพรรคเสียละ พี่น้องถ้าได้เกินครึ่งถ้าได้แลนสไลด์ต่อให้ยุบพรรคก็ตั้งรัฐบาลได้เพราะสสส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรคไปนั่งรออยู่ในสภาเรียบร้อยแล้ว ดังนั้น ไม่มีปัญหานี้หรอกครับ และที่สำคัญ คือฝ่ายที่เขาคุมเกมอำนาจ ผมไม่เชื่อว่าเขาจะเล่นเกมยุบพรรคอีก เพราะเดี๋ยวนี้นี่พรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยมีหลายพรรค เพื่อไทยได้เกินครึ่งยืนไว้พรรคหนึ่งยุบพรรคนี้ไปโผล่พรรคนั้นยุบพรรคนั้นไปโผล่พรรคนี้ยุบพรรคนี้ก็ไปโผล่พรรคโน้น สกัดไม่อยู่ครับ มีอยู่ทางเดียว ก็คือเมื่อประชาชนตัดสินใจอย่างไร ก็ต้องยอมรับการตัดสินใจของประชาชนดังนั้นเที่ยวนี้ ถ้าประชาชนตัดสินใจเด็ดขาดว่าเลือกเพื่อไทยอะไรก็ขวางไม่อยู่ครับฟันธง แต่ กิเลสของคนนี่แหละครับที่ยังขวางทางอยู่ ความอยากได้ใครเป็นไม่รู้จักพอของคนนี่แหละที่ยังไม่ยอม ที่ผมพูดมาตลอด บัดนี้ความจริงโผล่ออกมาแล้วนะครับ ที่ผมบอกว่า ฝ่ายเขาเนี่ย ไม่คิดว่าจะต้องได้ที่หนึ่ง ฝ่ายเขารู้ว่าลงแข่งเที่ยวนี้ยังไงก็แพ้ แต่จะตั้งรัฐบาล ถามว่าจะตั้งยังไง ก็ถ้าเพื่อไทยได้ไม่ถึงครึ่ง เขาจะรวมกันในพรรคร่วมรัฐบาลเดิมนี่แหละครับ ประยุทธ์ประวิตรอนุทินจุลินทร์ต่างๆและบวกด้วยสว250 คน ตั้งนายกรัฐมนตรีขึ้นมาก่อนในว่าฟอร์มรัฐบาลเสียงข้างน้อย เมื่อได้ตัวนายก เขาก็จะยื่นผลประโยชน์ประเภทกล้วย บวกเก้าอี้รัฐมนตรี ให้กับสสกลุ่มต่างๆ เอากล้วยไป ถ้ามา10 คนให้รัฐมนตรีช่วย15 คนว่าการกระทรวงเล็ก มา25 คนว่าการกระทรวงใหญ่ เขาจะเล่นแบบนี้ ผมพูดหลายที่ คนฟังนั่งพยักเห็นด้วยบ้างบางคนก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ เมื่อวานนี้ครับท่านที่เคารพ นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายพูดชัดแล้วครับ บอกว่า ถ้าตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย ปกติเขาไม่ทำกัน แต่ถ้าจำเป็นต้องทำก็จะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยขึ้นมาก่อนแล้วมันก็จะค่อยๆมากขึ้นเอง พี่น้องครับ นายวิษณุเครืองาม พูดออกมาได้ยังไง ว่าตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยก่อนแล้วมันก็จะค่อยๆมากขึ้นเองนี่สสนะครับไม่ใช่หางตุ๊กแก มันจะค่อยๆงอกขึ้นเองได้ ก็แสดงว่ามีแผนครับ ที่จะทำเหมือนที่ผมพูดนี่แหละ คือเอากล้วยตก เอาเก้าอี้ตก จากเสียงข้างน้อยก็ค่อยๆกลายเป็นเสียงข้างมาก วิธีการแบบนี้แค่คิดก็อัปยศเป็นวิธีการทำลายระบบการเมืองทำลายพัฒนาการของระบอบประชาธิปไตยและเหยียบย่ำเกียรติยศศักดิ์ศรีของประชาชน ดังนั้นตัดปัญหา ตัดความคิด อันไม่เข้าท่าเหล่านี้ ด้วยการทำวิธีเดียว รวมพลังคนจันทบุรีคนตราดคนชลบุรีคนภาคตะวันออกทั้งหมดกาเพื่อไทยให้แลนสไลด์ปิดเกมไปเลย กาแบบไม่ต้องลุ้น กาแบบไม่ต้องเสียวไส้ กาเพื่อไทยแล้วมั่นใจว่า3 ทุ่มคืนวันที่14 พฤษภาเราได้เฮพร้อมกันหน้าจอทีวี3 ทุ่ม 14 พฤษภาท่านดูทีวีที่บ้านผมดูทีวีที่พรรค เราจะรู้แล้วล่ะครับข่าวเขาจะรายงานว่าเพื่อไทยมาเกินครึ่งหรือเปล่าถ้าเพื่อไทยมาเกินครึ่งผมเฮที่พรรคท่านเฮที่บ้านเอาไหมครับ เอาซ้อม สมมุติว่านี่วันที่14 พฤษภา แล้วท่านดูทีวีผมดูทีวี ผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะนี้เวลา 21 นาฬิกาตรงผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการทั้งแบบแบ่งเขตแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนำขาดชนะเกินครึ่ง นี่ขนาดซ้อมอย่างแน่นขนาดนี้ ซ้อมแล้วกาด้วยนะครับ ถึงวันจะได้ทำกันจริงๆไม่ใช่เก่งแต่ตอนซ้อม ผมจะรอดูหน้าจอทีวี ไม่ใช่อาทิตย์หน้าประยุทธ์มาเอามังคุดมาให้เขาอยู่อีกล่ะ พี่น้องครับ บ้านเมืองวันนี้ ปล่อยให้คนพวกนี้นำพาต่อไปไม่ได้ มันไม่มีทิศทาง มันไม่เห็นเป้าหมาย ไม่รู้มันจะพาไปทางไหน คนทำมาหากินอยู่ดีๆกลายเป็นทำมาหากินไม่ได้ ชาวประมงได้ออกเรืออยู่ดีๆออกเรือไปหาปลาสดๆมันไม่ให้ออกเดี๋ยวนี้ต้องออกจากบ้านไปหาปลากระป๋องมาให้ลูกกินแล้ว กับเรือประมงชาวบ้านและเงื่อนไขมากไปตามใจฝรั่ง ไอยูจะสั่งยังไงทำไปหมดทำเกินที่ตกลงกับเขาด้วย ทำจนเรือประมงพิการกันค่อนประเทศ เอะอะก็จับเอะอะก็ปรับ จะต้องมีเรดาร์จะต้องมีใบอนุญาตจะต้องทำถูกต้องจะต้องลงทะเบียนกรอกเอกสารพลาดนิดพลาดหน่อยก็ปรับเป็นแสนเป็นล้าน ทีกับเรือประมงชาวบ้านแล้วก็ยุ่งเหลือเกินทีตัวเองซื้อเรือดำน้ำเครื่องก็ไม่มี จะซื้อมาหาพระแสงอะไร แหมกับเรือประมงชาวบ้าน บอกว่าจะต้องเข้มงวด บอกว่าจะต้องรักษากฎหมาย เรือดำน้ำรักษาเครื่องไว้ก็ไม่ได้ แล้วได้ข่าวว่าจะเอาเครื่องยนต์มาใส่เนี่ยนะครับไม่ได้เครื่องเรือดำน้ำนะครับ จริงๆนะผู้บัญชาการทหารเรือสัมภาษณ์ว่าจะเปลี่ยนเครื่องยนต์เอาเครื่องเรือผิวน้ำมาใส่เรือดำน้ำครับ ทีนี้แหละครับยุ่ง เราอาจจะเป็นประเทศแรกในโลกนะครับที่มีเรือดำน้ำแต่ว่าพอลงน้ำแล้วมันลอยไม่ยอมดำฮะ เพราะมันเครื่องเรือลอย พี่น้องครับ จันทบุรีมีศักยภาพ ทั้งไม้ผล ทั้งท่องเที่ยว ทั้งอัญมณี พลอยเมืองจันทร์เมื่อเป็นพลอยหุงก็เป็นพลอยน้ำดี แต่ประยุทธ์กับประวิตรพวกนี้ถ้าเป็นพลอยอย่าเอามาหุงเลยครับหุงยังไงก็ไม่สุกสักที เพราะว่าเป็นพลอยเก๊ครับ ถ้าแท้ถ้าเป็นของดี9 ปีมันต้องเห็นคุณค่าแล้วท่านว่าไหมครับ ดังนั้นมากับพรรคเพื่อไทยนะครับชัดเจน นโยบายเป็นจริงทำได้ทุกอย่างทุกนโยบาย กระเป๋าเงินดิจิตอล 10,000 บาทได้แน่ๆทุกคนไม่ว่าจะยืนหรือนั่งเก้าอี้ เตรียมตัว รับเงินใช้เงินหาเงินกันหรือยัง จันทบุรีจะไหลเข้ามาพร้อมกันรวมแล้วหลายพันล้านบาท พี่น้องทุกคน จะเป็นส่วนหนึ่งของการกระตุ้นเศรษฐกิจ พี่น้องทุกคนจะเป็นส่วนหนึ่งของการนำพาบ้านเมืองให้รอดพ้นจากวิกฤตที่มันมีอยู่ ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล คุณเศรษฐาประกาศแล้ว ว่า พืชผลการเกษตรของคนเมืองจันทร์ นายกรัฐมนตรีเพื่อไทย จะเดินสายไปทุกภูมิภาคทั่วโลกเปิดตลาดการค้าใหม่ๆพลอยเมืองจันทร์ก็จะได้รับการส่งเสริมเปิดตลาดการค้าใหม่ๆโดยนายกรัฐมนตรีไปทำหน้าที่ ของดีเมืองจันทร์มันขายได้ทุกที่ครับไม่ว่าเอเชียยุโรปอเมริกาออสเตรเลียหรือแอฟริกายกเว้นอย่างเดียวเอาไปขายดาวอังคารเหมือนขายยางพาราของประยุทธ์ไม่ได้เท่านั้นนะ ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลกติกาฉ้อฉลกติกาโกงแบบนี้จะต้องไม่มีจะต้องมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยประชาชนทันที ลูกหลานชาวบ้าน ที่เขาจะเกณฑ์ไปเป็นทหาร ไม่มีระบบบังคับเกณฑ์อีกต่อไปมีแต่ทหารสมัครใจอยากเป็นต้องได้เป็นไม่อยากเป็นไม่มีใครมาบังคับได้ พี่น้องครับ ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล หลายคนยังถามอยู่อีกว่าจะไปจับมือกับใคร จับมือกับประยุทธ์ไหม จับมือกับประวิตรไหม พูดกันจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ณัฐวุฒิคนหนึ่งนี่อ้าปากอธิบายจนแทบจะกินทุเรียนทั้งเปลือกได้แล้ว และหัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกทุกคนก็พูดตรงกัน พรรคเพื่อไทยจะไม่จับมือกับเผด็จการพรรคเพื่อไทยจะแลนสไลด์ตั้งรัฐบาลประชาธิปไตย ถ้าประยุทธ์กับประวิตรจะจับมือกันก็ให้เขาจับมือกันเองนะครับแล้วก็ชวนกันเดินจากไป ไม่รอดหรอกครับสองคนนี้ท่านเชื่อผมเถอะ ท่านอาจจะอยู่แต่ละแวกนี้แต่ผมไปมาทั่วประเทศจะรอดได้ยังไง ไปหาเสียงที่ไหนก็เจอแต่ลูกพรรคพวกเขาอะเดินบอกชาวบ้าน เลือกผมนะครับเลือกผมคนนะเลือกผมส่วนพรรคให้เลือกเพื่อไทยไปเลย เป็นแคนดิเดตนายกที่ลูกพรรคทิ้งเต็มบ้านเต็มเมืองเลยนะครับ ท่านลองสังเกตดูสิครับไปหาเสียงแถวไหนเนี่ยไม่เห็นรูปประยุทธ์ไม่เห็นรูปประวิตรตามป้ายหาเสียงนานมากเลยนะครับ เพราะว่าลูกพรรคเขาทิ้ง แล้วเราจะเอาไว้ได้เลยครับขนาดลูกพรรคตัวเองยังไม่เอาเลย แล้วใครจะไปเลือกลูกพรรคแบบนั้นน่ะท่านลองคิดดีๆนะขนาดหัวหน้าพรรคมันเองมันยังทิ้งแล้วกับประชาชนมันจะไม่ทิ้งได้ยังไงครับ นี่มากับเพื่อไทยนี่แหละ ชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋ที่สุดแล้ว แล้วไม่ต้องกังวลนะ ได้10,000กระเป๋าตังค์ดิจิตอลของพรรคเพื่อไทยแล้วแหมประยุทธ์ถามอยู่นั่นแหละแล้วจะเลิกบัตรคนจนเขาไหมเลิกบัตรคนจนเขาไหมไม่เลิก เก็บไว้ประจานไอ้คนให้ อยู่มา9 ปีคนไทยจนจนเขาต้องออกบัตรให้เลยครับ เราจะไม่ยกเลิกบัตรคนจนแต่เราจะพาคนไทยทั้งประเทศเอาชนะความยากจนโดยนโยบายของเพื่อไทย แล้วเขาแย่งกันนะครับ ประวิตรบอกว่าบัตรนั้นเรียกบัตรประชารัฐ ประยุทธ์บอกว่าของเขาเรียกบัตรลุงตู่บัตรโน่นบัตรนี่ ยุ่งครับปวดหัวของเราบัตรประชาชนใบเดียว10,000ได้ทุกคนทันที เราไม่เอาทั้งนั้นนะครับทั้งบัตรลุงป้อมบัตรลุงตู่บ้องลุงหนูไม่เอาทั้งนั้น พี่น้องที่เคารพ เนื่องจากว่า พรุ่งนี้ ต้องเดินทางอีกครับ ไปภาคอีสาน 2-3 วัน วันนี้ขออนุญาต พูดคุยกับท่านเน้นย้ำกันที่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพี่อ๋อยเดี๋ยวพี่สุชาติจะสนทนากับท่านต่อผมเพียงขอสั้นๆอีกครั้งเดียว ใครตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะเลือกเพื่อไทยแลนด์สไลด์แน่ๆขอเสียงหน่อย ดังๆอีกที คนจันทบุรีจะร่วมเขียนประวัติศาสตร์กับพี่น้องชาวไทย คนจันทบุรีจะนำพาบ้านเมืองไปสู่ประชาธิปไตย คนจันทบุรีจะไม่ยอมอำนาจเผด็จการอีกต่อไป เพื่อไทยมาแล้วอยู่ได้ประยุทธ์มาไล่ออกทะเลไป พอกันทีกับรัฐบาลไม่มีความสามารถ พอกันทีกับนายกรัฐมนตรีไม่มีวิสัยทัศน์ พอกันทีนักการเมืองจากรถถังจากการปล้นอำนาจเราต้องการนักการเมืองจากประชาชนรัฐบาลของประชาชนและทำงานแก้ปัญหาให้ประชาชน เลือกพรรคอื่น ได้ประยุทธ์แน่ครับ เพื่อไทยไม่ถึงครึ่งได้ประยุทธ์แน่ แต่ถ้าเพื่อไทยเกินครึ่งประยุทธ์ประวิตรและพวกไปแน่ๆเหมือนกัน เลือกเพื่อไทย ได้ทุกนโยบายแน่ๆแต่ถ้าเลือกพรรคอื่นประยุทธ์มาเจ๊งทุกนโยบายเหมือน9 ปีที่ผ่านมาแน่ๆเหมือนกัน ประกาศจะขึ้นค่าแรงให้425 บาทได้กันหรือยังครับ บอกว่าคนจนต้องหมดไปมันประกาศให้คนจนหมดไปทุกปี นี่อยู่มา9 ปีรวยกันหมดแล้วสิท่า บอกว่าประชาชนจะมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน นี่มั่งคั่งกันหมดแล้วใช่ไหมครับ ชีวิตมั่นคงแล้วเหรอ อนาคตยั่งยืนไหม ถ้างั้นก็ต้องกาเพื่อไทยในวันที่14 พฤษภาคมครับขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ